สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัชยา นาคพิมาย มาจากโรงเรียนยางคำวิทยา ศูนย์เครือข่ายที่สองโพนทราย จะมาขับร้องเพลงลูกกรุงในบทเพลงปาหนัน ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ปานั้นเจ้าเอ๋ยแสนงาม ทั้งรูปทั้งนาม งามเหมือนยั่วนิยม ปานั้นเจ้างามน้ำคม เพราะกลิ่นพิรม ชมแล้วอกชื่นหัวใจ หอมเอ่ยเชยชื่นชวน กลิ่นเจ้าเย้ายวน เหมือนชวนให้ชมรำไป สวยเอ่ยเชยชื่นใจ ยั่วยวนหรือไทย ใครใครเขาใครชิดชม เพราะคนเห็นเจ้าวิไลสุดหักใจ รักรันจวน หักหอมจอมลำลวน สิ่งสงวนก็สิ้นราคา เศร้าเอ่ยเศร้าใจ ให้ตรม สุดฝืนคืนคม อุรา อยู่เดียวเปลี่ยวใจใฝ่หา หาความรักตามสัญญา หลังน้ำตานองนาทุกวัน โอ้นา เวทนา เสียดายน้ำตา ป่า นั้น ชอกช้ำ รำพัน เสียพรหมจรรย์นับวันมองไม่รักดำ หม่นหมอ งร้องไห้ เศร้าหัวใจ อาลัยรักไม่เว้นวัน เศร้าหัวใจ อาลัยรักไม่เว้นวัน รักไม่เว้นวัน ขอบคุณค่ะ